นายจะทํำอะไรผู้ชนวัยสรกรรมอาจจะหายไปแต่ต้องไม่ใช่มิตรภาพของเรากินหนอนเพื่อเพื่อนมันจะเป็นไรไปเล่าแน่ใจนะเออจะจะกินมันเพื่อนายเพื่อแฟนแฟนเพื่อฟูดทรักเกอร์เอเอาไงเอากันนี่มานี่เร็วเขากำลังจะกินจริงๆอะ่ะต้องกำลังจะกินมาแล้วอ,อ กินเลยกินเลยโอ้จะไม่กล้าดูอะฮะอือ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 อ๋อกระโดดไปอีกโอ้โหแะเออออนายทำได้ตองอืมห ที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมันเลยโอ้โหคะโอ้ยเธอต้องลองกินบ้างนะนี่อ,อ๋อฉันไม่รู้อะอง๊งุเอ้าพระเจ้างับกลมกล่อมมากช่างหน้าต<ะ>ต่ละ

ไม่เป็นไรหรอกขอบใจนะที่เชื่อใจฉันเพดูยอดผู้ชมดิเพิ่มขึ้นเร็วมากเบเบมื่อสนนี่นายมันอัจฉริยะยอดผู้ชมสูงสุดที่เราเคยมีสำเร็จในที่สุดฟูชารกเกอร์ก็เป็นไวรัลดีมากพวกเจ๋งเลย